สวัสดีครับ Bible Talk กับ ออโปร วันนี้ให้หัวข้อว่า รู้จักจึงรักนะฮะ <laughs> รู้จักจึงรัก ปกติแล้วเราเห็นคนรักกันเนี่ยดูจากพฤติกรรมใช่ไหมครับ คนที่ตกหลุมรักพฤติกรรมที่เขาแสดงออกก็เนื่องมาจากว่าเขาได้รู้จักกัน เขาได้เห็นกันว่าเป็นอย่างไร คราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องพระเจ้า เราไม่เห็นไงว่าพระเจ้าเป็นฝ่ายกายภาพยังไง ถ้าเราอยากจะรู้จักพระเจ้าเนี่ยเราดูตัวอย่างในพระคัมภีร์ก็คือพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้เห็นพระบิดาในในฐานะที่เป็นกายภาพเหมือนพระองค์ที่ดำเนินในโลกนี้นะฮะ แต่เราเห็นว่าพระเยซูนั้นได้แสดงออกกับพระบิดาในความรักโดยการที่เชื่อฟังและกระทำตามพระคัมภีร์ว่าทุกประการ ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบแปด พระเยซูบอกว่าเรามาบนโลกนี้ไม่ได้ทำตามโดยใจตัวเราเองนะ แต่เราทำตามพระประสงค์ของพระบิดา นั่นหมายความว่าอะไร เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้น ดำเนินกับพระเจ้าเพราะได้รู้จักพระองค์ การแสดงออกถึงความรักความผูกพันหรือการเชื่อฟังเนี่ยมาจากการที่ได้รู้จัก ฉะนั้นความรักที่มีต่อพระเจ้าที่เรารู้จักนะจะเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของเราในการดำเนินกับพระเจ้าให้คนอื่นได้เห็น ฉะนั้นเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะต้องรับพระวจนะหรือศึกษาพระวจนะเพื่อให้เราได้รู้จักพระเจ้าผ่านพระวจนะนั้นมากขึ้น เพื่ออะไร เพื่อเราจะเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์ มาดำเนินชีวิตอย่างคนที่เรารักกัน ก็จะเป็นการยกระดับชีวิตของเราในความรักของพระเจ้าในการดำเนินในโลกนี้ให้คนได้เห็นนะครับ อยากจะหนุนใจท่านครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ